ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองสำหรับชาวราศีเมถุน ภายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนกันว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเรามาดูอุปนิสัยใจคอ ในด้านของชาวราศีเมถุนกันก่อนว่าท่านเป็นคนอย่างไร สรุปโดยรวมท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีอุปนิสัยใจคอที่เรียกว่าดีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีเมตตาชอบทำความดีให้กับสังคมโดยทั่วไป ถ้าหากว่าใครเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือเพื่อนฝูงต่างๆถ้าหากว่าท่านช่วยได้ท่านก็จะช่วยก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไป ในด้านของการงานของชาวราศีเมถุนนั้นภายในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านบ่อยครั้ง จะมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่งานที่ท่านทำนั้นล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทั้งนั้น งานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงนี้ท่านจะอาจจะออกเดินทางนอกสถานที่บ่อยครั้งอาจจะต้องล่อนเล่พเนจร ก็หมายถึงว่าไปในเรื่องของการงานนั่นแหละ บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านต้องออกไป เจอผู้คนและจะต้องไปเจรจาพูดจาต่อรองกันอีกหลายเรื่องหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องการงานก็จริงบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องไปพบเจอกับผู้คน อีกมากมายการพูดการจาในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังถ้าหากว่าพูดเกี่ยวกับในเรื่อง ของการงานหรือว่าการเงินให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาบางครั้งนั้นพูดไปแล้วจะมีการผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นให้ท่านคิดเสียก่อนว่าก่อนที่จะพูดนั้นตรึกตรองให้ดีจะทำอะไรในช่วงนี้จะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน ต่อมาเรามาดูในด้านของการงานการเงินของ ชาวราศีเมถุนกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ การงานของท่านนั้นก็รู้สึกว่าจะดีหลายอย่างในช่วงนี้เพราะว่าดวงชะตาฟ้าดินเปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีโชคมีลาภถ้าหากว่าใครดัดแปลงหรือว่าใครคิดจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือได้ถ้าหากว่าท่านใดเปิดร้านค้าขายของท่านก็จะขายดิบขายดีถึงกับมีคู่แข่งก็ไม่กลัว จะมีคู่แข่งสักเท่าไรก็สู้ท่านไม่ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอย่างมากมายจะมีรายจ่ายอยู่บ้างก็ไม่เท่าไรในช่วงนี้ส่วนทางอื่นนั้นจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ให้ท่านตรึกกรองดูให้ดีอย่าให้เขาเอาไปได้จะเป็นการดีในด้านของการเงิน การเงินการทองเรามีใช้สอยอยู่ในช่วงนี้เรียกว่าไม่ขาดมือชาวราศีเมถุนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินได้ง่าย เงินที่ท่านเคยรอคอยท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการในช่วงนี้บางท่านได้มาจากน้ำพักน้ำแรงก็มีบางท่านทำอะไรไว้บางท่านก็จะได้เงินมาจากการที่เรียกว่าเราทำออนไลน์ก็มีบางสิ่งบางอย่างก็ได้มาจากการค้าขาย ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของโชคลาภอีกต่างหากในช่วงนี้จะมีญาติพี่น้องนำเอาของขวากหรือว่าของที่ท่านชอบเอามาให้ท่านในช่วงของวันนี้หรือว่าในช่วงของตอนนี้การที่ท่านจะได้รับโชคลาภก็ถือว่าเป็นโชคลาภอีกหลายอย่างในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีมิตรหรือว่ามีญาติพี่น้องเอาของขวัญมาให้ท่านอีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าการที่เรียกว่ามีโชคมีลาภไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะได้เป็นเงินเป็นทองนั่นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากเราไม่จำเป็นต้องไป เมื่อถูกลอตเตอรี่หรือว่าเราไปทำอะไรอย่างอื่นถ้าหากว่าเรามีเงินมีทองเข้ามาในเรื่องของการงานก็ถือว่าเรามีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จบางทีบางครั้งนั้นทำแล้วท่านอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ในจุดยืนที่ดีจึงทำให้ราศีของเมถุนนั้นมีคนเลื่องลือในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงที่ดีโด่งดังอีกต่างหากบางทีบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีบริวารห้อมล้อมท่านอีกมากมายท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะได้เป็นผู้นำชุมชนอีกต่างหากแต่ในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างท่านก็ต้องระวังไว้บ้างอาจจะมีการแข่งขันหรือว่าจะมีการแข่งแย่งกันในเรื่องหน้าที่การงานอันนี้อาจจะมีบ้างก็ถือว่าเป็นของธรรมดาถ้าหากว่าเราจะได้ดีก็จะมีคนคอยอิจฉาหรือว่ามีคนเข้ามาชิงดีชิงเด่นให้ท่านระวังและอีกอย่างหนึ่งให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ใครพูดใครจาอะไรก็อย่าไปตกอกตกใจหรือว่าไปตอบโต้เขาอย่างที่เรียกว่ารุนแรงบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาพูดจายั่วยุหรือว่ามากวนให้เรามีอารมณ์เสีย เราจะต้องทำใจเย็นๆก็ไว้บางทีบางครั้งถ้าเป็นไปได้ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วเรื่องทั้งหลายนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีในช่วงนี้จึงต้องระวังเอาไว้จะเป็นการดีสำหรับสิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมถุน ท่านจะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านรวมถึงในเรื่องของโชคลาภความรักอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภท่านจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านออกเดินทางไปทางไหน ถ้าหากว่ามีใครมาหยิบยื่นไม่ว่าจะยื่นอะไรให้ท่านรับเขาไว้อันนั้นแหละจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิด ที่อยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจะทำอะไรให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำได้เพราะว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอีกต่างหากในช่วงนี้การทำมาหากินจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับในเรื่องคนรักอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้แต่หากว่าท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีคนหมายปองท่านให้ท่านคอยสังเกตด้วยตัวท่านเองอาจจะมีคนมาพูดจาประสาดอกไม้ให้ท่านได้รับฟังหรือให้ท่านได้ คิดได้นึกในช่วงนี้ให้ท่านระวังดูให้ดีบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาอาจจะมาด้วยความรักก็จริงหรือบางทีบางครั้งเขาอาจจะมาด้วยความ ที่เรียกว่าหวังผลประโยชน์กับตัวของเราให้ท่านระวังกันให้ดีสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร จะมีความสุขอยู่เสมอในช่วงต่อไปนี้ การทำมาหากินของครอบครัวของชาวราศีเมถุนนั่นก็ประดุจว่ามีความสำเร็จ จะทำอะไรก็มีความปรึกษาหารือกันดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะประสบกับความสำเร็จอีกต่างหาก ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัย ในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อ หรืออาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้อง บางทีบางครั้งต้องไปหาหมอ หรือไปหาแพทย์ก็ต้องเป็นไปได้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดา บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดบางอย่างบางสิ่งนั่นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นการฟังก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว เราจะได้ระมัดระวังหรืออาจจะแก้ไขได้ วิธีแก้ไขนั่นก็คือทำบุญสุนทาน จะเป็นการเสริมดวงชะตา จะนำพาให้ดวงชะตาของเรามีความแข็งแกร่ง และมีความต้านทานสิ่งเลวร้ายต่างๆเกิดขึ้น อันนี้ก็เสมือนว่าเราทำบุญทำทานก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มากระทบเราสิ่งที่เรียกว่าไม่ดี สิ่งที่เป็นอัปมงคลก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา ในสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นจะฝ่าฟันอุปสรรค ไปได้ด้วยดี จะมีทั้งโชคทั้งลาภในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราทุกท่าน ที่ฟังกันแล้วจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนา จะนึกเงินก็ให้หลั่งไหลเข้ามา จะนึกทองก็ให้ได้มานองในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าดิน กำลังเปิดให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ให้ท่านประสบกับความสำเร็จด้วยเทอญก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี